ครับนะครับเราก็จะมาซ่อมคันเบ็ดนะครับวันนี้ตัวนี้มันแตกนะครับมันแตกมันอ้าเนี่ยนะครับเนี่ย เห็นเห็นอยู่ปลายนิ้วนะครับมันแตกมันอ้าเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมัด นะครับด้วยสาย พี อี นะครับมันแตกมันอ้านะครับ มัดด้วยสาย พี อี นะครับให้แน่นนะครับแล้วก็หยอดทับด้วยกาวนะครับ หยอดทับด้วยกาวหรือเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มความแข็งแรง ไม่ให้สาย พี อี มันหลุดหรือมันเลื่อนนะนะครับ มาแรงฮะ อ่า ก็นะครับก็มีสาย พี อี นะครับที่ตกเบ็ดตีปลานี่แหละครับจากลอกนี่แหละครับจะใช้ พี อี ถักสี่นะครับแล้วก็กาวกาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับ แต่กาวร้อนก็จะดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอนะครับอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับเพื่อให้ คล่อง ชุ่มคอนะครับแป๊บเดียวนะฮะโอเคเริ่มได้ครับ ก็ เราก็จะมัดแบบเงื่อนผูกเบ็ดนี่แหละครับ สายขัดเข้าไปก่อนนะครับ มัดเงื่อนผูกเบ็ดนะครับ สาย พี อี ถักสี่นะครับก็พอนะครับเส้นจะได้เล็กๆเนียนๆนะครับ มัดเอาเงื่อนไว้ด้านล่างครับก็อาจจะได้เนียนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิป ดาม คันเบ็ดที่หักมานะครับ อันนี้มาซ่อมตรงนี้ต่อมันแตกนะครับ ก็เอามือกดให้สนิทนะครับ แล้วก็ดึง กดให้สนิทแล้วก็ดึงนะครับ ตอนเริ่มแรกก็จะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอสนิทแล้วมัดดึงดึงแล้วนะครับ ก็จะเริ่มง่ายนะครับ ก็มัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มนะครับ กว่าจะเต็มตรงที่รอยแตกรอยฉีกนะครับ ก็กดไว้แล้วก็มัดไปนะครับ เพราะตัวนี้มันจะเด้งด้วยนะครับก็จะคอยกดไว้ กดไว้ก่อนนะครับพอมัดไปสักระยะหนึ่งแน่นแล้วก็ปล่อยได้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กสปริงนะครับมันก็เลยจะเด้งหน่อยนะครับกดไว้ ไม่รู้เขาซ่อมกันยังไงนะครับ ผมก็ซ่อมตามวิธีของผมที่พอจะทำได้นะครับหรือถ้ามันเป็น ตอนตกอยู่ก็ซ่อมวิธีนี้ได้เลยนะครับ โอเคเริ่มจะสนิทแล้วนะฮะ เลื่อน นะครับ โอเค ครับ ก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรนะครับก็สาย พี อี นี่แหละครับ ที่เอาไว้ตกเบ็ดตีเบ็ดกันนี่แหละครับ แล้วเพิ่มความแข็งแรงให้แน่นหนาก็หยอดกาวนะครับ จะให้เป็นสีเดียวกันเนียนๆไปก็ใช้ สีเดียวกับคันเบ็ดนะครับมาพ่นหรือมาทานะครับ ให้สีเดียวกันไปเนียนกันไปนะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับ ซ่อมได้ก็ซ่อมใช้นะครับ เพราะยังไม่พังนะครับคือแค่ ชำรุดนะครับนิดหน่อยนะครับ โอเคสนิทเรียบเนียนนะครับ เดี๋ยวเราก็มัดให้เต็มรอยที่กาวมันแตกไปเลยนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูแค่เป็นแนวทางนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เผื่อใครเบ็ดพังเบ็ดเสีย เบ็ดไอตัวนี้มันฉีกนะครับกาวมันหลุดมันล่อนนะครับ จากการใช้งาน ก่อนมัดเราก็กดนะครับก่อนดึงให้ตึงเราก็กด นะครับให้แน่น ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สนิทเรียบเนียนนะครับ กดไว้ตลอดก็ดีนะ มันจะได้ไม่อ้าครับ กดไว้ตลอดระหว่างที่มัดนะครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าแน่นจะได้นะครับ ก็รอยมัดก็เรียบเนียนนะครับ อ่า เหมือนออกมาจากโรงงานเลยนะครับ <laughs> โรงงานไหนไม่รู้นะครับ อาจจะชื่อโรงงานไทยประดิษฐ์นะครับ รอยต่อก็อ่าเนียนนะครับ ไม่ไม่รอยมัดนะครับ เป็นปมนิดเดียวนะครับ แทบจะไม่เห็นนะครับ กาวหยอดนี่เนียนมองไม่เห็นแน่นอนครับ แค่ถ้าเราไม่มีกาวเรามัดอยู่อ่า หน้างานนะครับ ริมบ่อริมคลองริมบึงนะครับ หรือเป็นเขื่อนแม่น้ำอะไรก็มัดใช้แค่นี้ก่อนนะครับ จะมาหยอดกาวให้แน่นหนาทีหลังก็ได้นะครับ เนียนครับ ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็นึกได้ว่าเออมันน่าจะทำแบบนี้ได้ก็ลองมาทำดูนะครับ ก็เหมือนที่ดูสารคดีที่เขาทำเบ็ดนะครับ เขาก็ทำคล้ายๆแบบนี้นะครับ เคยเคยดูแต่นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ชอบตกเบ็ดนะครับ แต่เขาบอกเป็นสารคดีสร้างคันเบ็ดหนึ่งคันนะครับ ว่าสร้างยังไงใช้วัสดุอะไรนะครับ ก็นึกได้นะครับ น่าจะ สิบยี่สิบปีแล้วนะครับ ตอนนั้นน่าจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เริ่มแก่นิดๆแล้วนะครับ ก็ เหมือนย้อนไปวัยเด็กอีกครั้งนะครับ ตอนเด็กชอบ ตักเบ็ด ตกปลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าชอบหรือต้องหากับข้าวนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมานะครับ ใช้เวลาบ้างกับการตกเบ็ด นะครับ ก็ตกก็ดีกว่าอยู่เฉยๆหรือไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะก็ทำอย่างอื่นก็อาจจะเสียตังค์เสียเวลา นะครับ หรือมันไม่ได้ปลาได้กับข้าวเหมือนตกเบ็ดนะครับ ไม่เพลินไม่สนุก เท่ากับตกเบ็ด นะครับ ก็รู้สึกว่าตกเบ็ดนี่จะเป็น อะไรที่มันลงตัวนะครับ นะ รู้สึกว่ามันลงตัวมัน คุ้มค่ากับ การรอคอยหรือการลงทุนนะครับ เพราะว่า เราซื้อเหยื่อหรือ อะไรเนี่ย มันก็ไม่แพงมาก เบ็ดก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่งรถนะครับ มันก็ มัน บางทีก็เหนื่อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูง แล้วมันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ได้แค่แต่งได้แค่สวย ประโยชน์มันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนไปตกเบ็ดนะครับ ไปตกเบ็ดยัง อ่า มีความสุขนะครับ สนุกสนานนะครับ ได้ลุ้นได้ตื่นเต้นได้ออกกำลัง อ่า พอดีพอดีนะครับ ได้รับแดดรับลมนะครับ ใหม่ๆนี่ไปหน้าดำหน้าไหม้แขนไหม้กันเลยนะครับ เอ่อ เนื่องจากไม่รู้เนาะวิธีป้องกันและ ไม่คิดว่าแดดแบบแดดไม่ออกฟ้าครึ้มๆก็จะดำทำให้หน้าไหม้อะไรกันได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้ป้องกันนะครับ ก็ยัง ตกไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งเริ่มหัดตกเหมือนกันนะครับ ยังไม่เก่งยังไม่ชำนาญนะครับ เบ็ดก็ซื้อถูกๆนะครับ หรือไปเดินตลาดนัดเจอมือสองมานะครับ อ่า สภาพสวยถูกใจก็ซื้อถูกๆนะครับ ก็ อ่า คันนี้ที่ซ่อมอยู่นี่ ก็เป็นของมียี่ห้ออยู่นะครับ ยี่ห้อดีอยู่ แต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ เขาบอกมาเหมือนกันจำไม่ได้นะครับ อ่านก็ไม่ออกนะครับ ก็เขาขายอยู่แปดร้อยนะครับ พอไปเดินเจอปุ๊บ ก็ต่อราคา ต่อเขาลดให้ร้อยเดียวมั้งครับ ร้อยเดียวหรืออ่าเขาลดให้เจ็ดร้อยหรือหกร้อยเนี่ยครับเต็มที่ของเขาเนาะ ผมก็บอกเออเอาไว้ก่อน ถ้ายังอยู่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ ก็ ไปเดินตลาดนะครับวนจนรอบตลาดของถมใหญ่ๆนะครับ กลับมาก็ยังอยู่นะครับ สงสัยจะได้ใช้ได้ตกนะครับ ก็เป็นเบ็ดคันแรกที่ซื้อ ก็ระหว่างเดินตลาดก็ซื้อหมวก นะครับมาใบหนึ่งนะครับ ซื้อหมวกมาใบหนึ่งเป็นหมวก ทรงคาวบอยนะครับ หมวกก็ดูท่าทางจะราคาแพงนะครับเป็นเหมือน ผ้ากำมะหยี่เนาะเขาดูคนมีตังเอามาขายครับแต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่โควิด เขามาขายเขาก็ ขายผมซื้อของอย่างอื่นเขาด้วยเนาะ ก็เลยมันเหลือเศษยี่สิบบาทผมบอกได้อะไรบ้างเนาะอีกยี่สิบบาทซื้ออะไรได้บ้างเขาก็ไม่รู้จะให้อะไรก็ เห็นมีหมวกอยู่ก็เลยถามหมวกได้ไหมเขาบอกเอาเอาไปนะครับ ได้หมวกมานะครับก็ใส่เดินตลาดนัดเลยครับแดดมันมีเนาะ ใส่เดินตลาดนัดเสร็จ วนจนจะกลับนะครับใกล้จะกลับตลาดจะปิด ก็เดินมาหา ร้านคนที่ขายเบ็ดนะครับ เขาขายของมือสองนะครับเขาก็มีเบ็ดคันนี้เขาไม่อ่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็มาขาย ก็บอกว่าไงพี่อ่า ผมก็เขาขายแปดร้อยต่อหรือห้าร้อยเขาก็บอกได้แค่หกร้อยเต็มที่ผมก็ว่ามัน ยังราคาสูงไปเนาะ บอกห้าร้อยแล้วกันเอาหมวกแรกลูกหนึ่งนะครับ ก็ เขาก็ ไม่อยากให้นะครับแต่ก็มีของมาแลกด้วยก็เลยใจอ่อนนะครับ ก็ให้มานะครับก็เลยได้มาใช้นะครับ ก็เป็นเบ็ด ตีนะครับ เอามาใช้ตกก็คันมันจะเบาๆนะครับ ก็ใช้ง่ายสบายดีนะครับ เหมือนจะพัง อันนี้ บอกวิธีการซ่อมเบ็ดหน่อยเดียวนะพูดเล่าอดีตของเบ็ด นะครับเป็นที่มาของเบ็ดยาวเลย แล้วก็ มีทั้งหมดห้าคันนะครับตอนนี้ ก็ แล้วก็ นะครับอีกสี่คันนะครับไปเจอที่ตลาด เหมือนกันนะครับ เขาขายอยู่ อ่าเหมือนเขา ของลดราคาหรือของ ขายโละหนีเขาบอกหนีน้ำท่วมมาเนาะ ขายอ่าเหมือนแบบช่วยคนน้ำท่วมซื้อมาเอามาขายถูกๆอะไรเงี้ยเขาก็มาขายคันละร้อยเป็นเบ็ดตีเหมือนกันครับหกฟุต หกฟุตร้อยแปดสิบเซนนะครับ ก็ผมก็เออ ทีแรกไม่รู้ว่าเขาขายนะครับเห็นคนเขาเดินตลาดซื้อมาก็ถามเบ็ดเหรอครับเขาก็บอกเบ็ดเขาขายคันละร้อยเองอยู่ตรงโน้นนะครับผมก็เลย เดินไปดูอ่าก็ได้มาเป็นเบ็ดตีหกฟุต ครับตัวนี้หกฟุตครึ่งนะครับ คันตันนะครับส่วนไอ้คันหกฟุตซื้อมาคันละร้อยสี่คันคันเปล่าๆนะครับอันนั้น ก็มันจะไม่ตันนะครับกวงนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ดีนะครับ ตกปลาตัวละเป็นโลสองโลนี่ก็ยังสบายอยู่นะครับ อ่าก็เนียนใช้ได้อยู่นะครับมัด นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่มัดอีกหนาๆแน่นๆอีกสักหน่อยนะครับมัดให้แบบเยอะๆอีกสักหน่อย แน่นเลยนะครับที่มัดไว้ ก็เนียนนะครับ เดี๋ยวหยอดกาวแน่นหนาแน่นอนไม่มีหลุดมีร่อนนะครับ เออแล้วก็สั่งซื้อรอกนะครับเออซื้อเบ็ดเปล่ามาเล่าต่อ ซื้อเบ็ดเปล่ามา สั่งซื้อรอกก็ตัวละไม่ถึงร้อยนะครับในออนไลน์นะครับ ก็เอามาใช้ก็พอใช้ได้นะครับตกปลาตัวละโลสองโลได้เนื่องจากรีวิวเขาเยอะนะครับ ก็เป็นของมาจากนอกเลยเนาะไม่ใช่ของไทยด้วย สั่งมาจากข้างนอกก็โอเคนะครับเป็นรอกพลาสติก ตัวไม่ถึงร้อยก็มี นะครับทางออนไลน์ก็จะถูกกว่า ร้านค้าทั่วไปเนาะแต่เราไม่ได้จับของเลือกของเท่านั้นเองนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่กล้าซื้อนะครับทางออนไลน์ แต่นี้ก็อย่างว่าเนาะราคามันล่อตาล่อใจเนาะ ของออนไลน์แข่งขันกันนะครับทางด้านราคาแต่คุณภาพไม่ได้แข่งนะครับ ก็เลือกกันเอานะครับ ถ้าไหนเราเห็นของจริงซื้อได้ราคาไม่แพงก็ดูของจริงดีกว่านะครับบางทีของออนไลน์ซื้อมาก็ ไม่ได้อย่าง ถูกใจอย่างที่คิดนะครับ บางทีอาจจะเสียตังค์ อ่าแต่ ไม่คุ้มนะครับซื้อออนไลน์ แต่บางอย่างก็ดีนะครับเพราะว่าเขาของคุณภาพเราก็ต้องดูที่รีวิว รีวิวจากคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ อ่าเนี่ยก็เนียนนะครับเนียนเนี่ยเนียนมัดเนียนรอยต่ออ่าข้างล่างนี้ก็มีรอยปุ่มนิดๆนะครับนิดเดียวนะครับมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวแตะโฟกัสให้นะครับ อ่าเดี๋ยวโฟกัสมันจะโฟกัสไหม ก็เนียนนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสให้เนาะโอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะ PE ถักสีมันเส้นเล็กเนาะเหนียว เหนียวนะครับ นิ่มนะครับไม่ลื่นไม่หลุด นะครับสำหรับมัดเบ็ดมัดอะไรนี่ดีนะครับ PE เหนียวด้วยไม่ลื่นด้วยนะครับ ตกก็ดีนะครับผมชอบผมชอบมากกว่าเอ็นนะครับ ไม่ยืดนะครับอายุการใช้งานทนกว่านะครับ เหนียวกว่า ก็เนียนนะครับไม่ได้ อะไร น่าเกลียดหรือ ยังไงเลยนะครับแต่เป็นสีเดียวกันนี่มองไม่รู้เลยนะครับว่ามัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยอดกาวตรง รอยปุ่มที่มัดนี่แหละครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรง นะครับ ถ้าไม่ซ่อมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็อยากจะซ่อมให้มันแข็งแรงแข็งแรงดีนะครับกลัวมันจะ มีรอยไปมากกว่านี้นะครับก็เลยทำซะก่อน ซ่อมตอนที่ยังซ่อมได้นะครับก่อนที่มันจะซ่อมไม่ได้ เนาะ ผมมัดช้านะครับก็เลย จะกินเวลาไปหน่อยมัดช้าดูให้มันละเอียดนะครับบางคนอาจจะมัดไวกว่านี้นะครับจะใช้เวลา น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เนียนครับสวย เหมือนออกมาจากโรงงานจริงๆนะครับ แต่โรงงานไหนไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค สวยเนียนถูกใจครับ ถ้าไปจ้างเขาซ่อมไม่รู้เท่าไหร่นะครับ หรือมีคนรับซ่อมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ หยอดกาวแล้วก็ทิ้งไม่ให้กาวแห้งแล้วก็ค่อยมาตัด พี อี นะครับตัด อ่าเออเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมหยอดกาวแล้วมันแห้งแล้วเนาะไอ้ที่ผมทำต่อดามเบ็ดหักนะครับปลายเบ็ดหัก เดี๋ยวเดี๋ยวผมมัดอันนี้ มัดอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วหยอดกาวก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ก็อยากให้แข็งแรงเต็มที่นะครับก็เลยจะมัดเยอะๆหน่อย น่าจะพอแล้วครับ อ่ะเนี่ยก็เรียบร้อย นะครับ ไม่รู้ว่ามัน เห็นชัดไม่ชัด นะครับ ก็เนียนดีนะครับ นะครับก็ อ่า โอเคเดี๋ยวหยอดกาวเลยนะครับ หยอดกาวตรงรอยต่อนี่เลยอ่ะจับปลายสายไว้นะครับ หยอดกาวตรงรอยมัดปม ที่มัดมัดไว้นะครับ แล้วขยับกันกาวโดนนะครับ หยอดหยอดหยอด อ่านะครับทากาวตรงปมนี่เลยนะครับ แล้วก็ให้ซึมไปในสายนะครับเคลือบสาย หยอดตรงรอยแตกหักนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ลูบนะครับ ให้เคลือบกาวเคลือบไปเลยนะครับ จะได้เนียนๆนะครับ เหมือนกาวออกมาจากโรงงานนะครับ เนียนเลยครับ ก็ถือว่าใช้ใช้ได้นะครับ ทาบางๆเคลือบสาย นะครับ ทำครั้งแรกเหมือนมืออาชีพเลยนะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆ <laughs> ไม่มีใครยอเราก็ต้องยอตัวเองนะครับไม่มีใครชมเราก็ชมตัวเองนะครับ จะเป็นความสุขเล็กๆนะครับ โอเค อ่ะ เนียนครับ โอ้ เงาเลยนะครับ เนียนเงาเหมือน ซื้อออกมาจากร้านเลยนะครับ โอ้ ใช้ได้นะครับ ฝีมือครับ ไม่คิดเลยนะครับ ว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้นะครับ อ่ะ เนียนเงาเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยดูใกล้ๆ สุดยอดนะครับ เนี่ย มันเนียนเงาไปฮะ สวยเลย เจอกาวเข้าไป อ่ะ เออ เข้าท่าฮะ เออ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูดูไอ้คันที่ผมทำไว้ อันนี้ผมหยอดกาวไม่เยอะเนาะ หยอดแค่ อ่า นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ทาแบบเมื่อกี้ อันนี้ต่อดามนะครับ ดาม อ่า ผมใช้กิฟเหน็บผมของผู้หญิงนะครับ ที่เหน็บดำๆมาเล็กๆนะครับ เส้นเล็กๆ หัก หักกลางนะครับ มันจะเป็นสองเส้นคู่กัน แล้วผมก็หัก มันหักกลาง มันก็เป็นสองเส้น ผมเสียบเข้าไปแกนใน ไอ้ ไอ้ อันนี้มันจะกวงนะครับ เป็นรูอยู่ ก็เสียบเข้าไปแกนในอันหนึ่งฝั่งที่หัก ขัดปลายคัน แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เข้าหากัน แล้วก็หยอดกาวที่ อ่า แกนกลางด้วยนะครับ เหล็กที่เสียบเข้าไป กระดำข้างในก็อยู่นะครับ อยู่แน่นเหมือนกัน แต่ผมอยากให้แข็งแรงมากกว่าเดิมก็เอา กิฟที่เหลือเนี่ยพาดวางตาม ตามคันเบ็ดนะครับ พาดปุ๊บเราก็ พี อี มัดยาวนะครับ เดี๋ยวจะหยอดกาวทับอีกทีนะครับ เมื่อสักครู่ผมหยอดไว้ไม่เยอะนะครับ อันนี้กาวมันเหลือเนาะ เก็บไว้จะทิ้งมันก็จะแข็ง เดี๋ยวจะทากาวให้มัน เยอะๆเนียนๆไปเลย นะครับ ให้มันเต็มๆเหมือนอันเมื่อกี้ไปเลยนะครับ ให้มันเคลือบสาย พี อี ไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวกล้องไม่เห็น นะครับ ก็ทาเคลือบ ไปเลยนะครับ อ่า เพื่อสาย พี อี จะได้ทนไม่ผุไม่ลอกไม่ล่อนไม่ โดนอะไรไม่ถลอกด้วยนะครับ เพราะหยอดกาวเคลือบเอาไว้นะครับ อ่า ก็เคลือบเงาเลยนะครับ ขึ้นเงาขึ้นมาเลยนะครับ อ่า ใช้ได้ครับ แจ่มเลยนะครับ อุ้ย อย่าหยอดเยอะไปนะครับ มันจะเยิ้ม อ่า เยิ้มเป็นก้อนนะครับ แค่ทาบางๆ แค่เคลือบทั่วก็พอนะครับ โอเค ก็อ่ะเนียนเงานะครับ มองมองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าผมมองข้างนอกนี่มันสวยครับ เนียนนะครับ มัน นะครับ มันจะเนียนเงาไปเลย กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ มันเป็นกล้องหน้านะครับ โทรศัพท์ถูกๆ มันก็เลยไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวตัดสายนะครับ มันแห้งแล้วก็ตัดสายที่มัดไว้ โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ก็จะมาทำคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่ดูนะครับ